มีอะไรอีก วิชาที่ยากๆเนี่ยเรามีวิธีการยังไง
อังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
ใช่ครับแปลยากด้วย
แล้วเราทำยังไงทีเนี้ย
ผมก็มั่วดีครับ
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับนุชาพาสนุกนะครับ วันนี้ มีน้องๆนะครับที่เข้ามาฝึกงานที่นี่เราก็เลยแบบอยากจะสอบถามน้องๆเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการสอบเนาะเผื่อจะเป็นแนวทางก็เป็นกำลังใจให้กับเราโอเค เดี๋ยวเราจะมาทักทายน้องๆแล้วก็ให้น้องๆแนะนำตัวก่อนเริ่มจาก น้องไปเลย
ครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจปฏิพัฒน์โพธิ์ทอง
ครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจเนติพงศ์อุทาครับ
ครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจสุพัฒน์คุณสุวรรณครับ
ชื่อเล่นอะไรนะ
อาร์มครับ
อาร์ม
ชื่อตังครับ
ผิงครับ
อาร์มตังจิง
ผิงครับ
ผิง
ขนมผิงนี่ครับ
ผิงครับ
ขนมผิงโอ้
ครับผม
โอเคครับ ก็คือเห็นน้องมาฝึกงานนะรอบนี้เป็นงานเกี่ยวกับ งานธุรการใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ธุรการกี่เดือนนะครับ
40วันครับ
40 วันครับ
40 วันมาจากโรงเรียนไหนครับ
มาจากบฝรกครับศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกลางครับ
ศูนย์ฝึกกลางอยู่ที่
อ่า
นครปฐม
ครับนครปฐมพุทธมณฑลศาลายาครับ
ครับ ศาลายาครับ
รุ่นเราก็คือหนึ่งฝึก1 ปี
ปีครึ่งครับ
6 เดือนเนาะปีครึ่ง
ครับ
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 ปีครึ่งส่วนรุ่นพี่อ่ะปีสุดท้าย1 ปี ดีหน่อย
ฮะ
ครับอันนี้นานมากครับ
เฮ้
เพิ่งได้6 เดือนครับ
<laughs> เอา6 เดือนก็คือไปอบรม6 เดือนแล้วก็มาฝึกงาน
ครับ
ครับ
40 วันก่อนที่จะมา40 วันเนี่ย เขาให้กักตัวไหม
พอดีเข้า เริ่มเข้าเรียนวันที่1 เมษาครับแล้วก็ได้ออกได้อยู่ข้างใน3 เดือนครับ
อ๋อก็คือเข้าไปแป๊บนึงแล้วก็ปล่อยออกมาพักผ่อนนอนอยู่บ้าน
รับ ครับก็มาเรียนที่บ้านอยู่2 เดือนครับแล้วก็ ปล่อยฝึกงานแถวที่บ้านครับที่ใกล้บ้านครับ
เรียน อ๋อก็คือเรียนออนไลน์
ครับเรียนออนไลน์ครับ2
ใช่
เดือนเต็มครับ
อืม อ้าวแล้ววันนี้เพิ่งเห็นน้องสามคนที่มาวันนี้ คือรุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกันครับแต่คนละ
รุ่นเดียวกันครับนสก 12ครับ
จะอยู่ภาคสามครับ
อ๋อภาคสามแสดงว่าแต่ละภาคเนี้ยฝึกงานไม่เท่ากัน
ใช่ครับ น่าจะไม่ตรงกันครับ
ครับไม่ตรงกันครับ
ไม่ตรงกัน
เรื่องโควิดเนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อนึกว่าคนละรุ่นกันเพราะว่ามีเพื่อนของพี่เนี่ยก็คือเขาสอบติดรุ่นน่าจะรุ่นเดียวกันนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ฝึกงานเนาะน่าจะเพิ่งเริ่มเนาะ
ครับ มันแล้วแต่โรงเรียนครับบางโรงเรียนก็ฝึกเสร็จแล้วครับ
40 วันปกตินี่มัน2 เดือนใช่ไหม หรือว่า 40 วันรุ่น
ไม่ไม่ครับ
ปกติมันก็ประมาณเดือนครึ่งประมาณนี้นะ
ก่อนๆก็ 40วัน ประมาณเดือนครึ่ง
40 45 วันครับ
ก็ถือว่าดีนะเพราะว่ารุ่นเราก็เป็นรุ่นที่แบบ ถึงแม้ว่าจะเป็น1 ปี6 เดือนแต่ว่าเวลาการเพิ่มฝึกงานมันก็ได้รีแลกซ์พักผ่อนไปด้วยใช่ไหม
ครับ
<laughs>
เออ
ครับ
ก็คือน้องเขามาฝึกงานอยู่ที่โรงพักที่ผมประจำอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนในภูมิลำเนานี้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่ในจังหวัดนี้
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อยู่ในจังหวัดนี้เลยโอเคก็ดีก็
เขาให้เลือกใกล้บ้านครับ
ที่ใกล้บ้านเนาะ
ครับ
ตอนรุ่นพี่รู้ไหมเขาทำยังไงเขาก็สำรวจนี่แหละว่าจะให้ไปอยู่โรงพักไหนแล้วก็ ก็ดูว่ามีกี่คนอย่างนี้อย่างน้อยให้มี2คนขึ้นไปแต่ละโรงพักอย่างนี้แต่ถ้าโรงพักไหนที่เขาไม่เอาอ่ะไม่รับฝึกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าจับฉลากกัน มาจับลุ้นกันว่าจะได้ไปอยู่ในสภ.ไหนในจังหวัดนั้น
อ๋อครับ
<laughs> ก็พี่ก็ได้ฝึกงานอยู่บ้านเหมือนกันโอเค สำหรับ ตอนนี้ก็เหลืออีกสัปดาห์สุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับการฝึกงานครับ
สัปดาห์สุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเตรียมตัวสอบของน้องๆแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง เริ่มจากแรกมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการสอบข้อสอบข้อกาเนาะข้อกาก็ค่อยพละหรือว่าตรวจร่างกายเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เราสอบได้ ลำดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวรุ่น
อ่า
โรงเรียนนอนี่รับเท่าไหร่
รับ 1,000 ครับ
รับ 1,000ครับ
1,000เนาะโอ้1,000ในหลายปีนะมาหลายปีแล้วตั้งแต่รุ่นพี่
ครับ
ก็1,000
1,000 ครับ
และตอนนี้เขาก็แบ่งไปฝึกแต่ละภาคไหม
มีแบ่งอยู่ครับ
แบ่งเหมือนเดิมครับแต่ว่าปีนี้ไม่ได้มาโรงเรียนสามครับไม่ได้มาภาคสามครับ
แบ่งไป
เพราะว่าโรงเรียนสามก็รับ700เหมือนกันครับเต็มอัตราเหมือนกันครับก็เลยไม่รับฝาก
อ๋อ ก็คือของนครบาลเนี่ยจะรับที่ 1,000 คนแล้วก็อาจจะดูว่า บ้านใครที่อยู่ใกล้ๆแต่ละภาคก็แบ่งไปตามแต่ละภาค
ใช่
ครับ
แต่ละปีก็แล้วแต่กันไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราสอบได้ลำดับเท่าไหร่
อ่า478ครับ
478 ก็คือตัวจริงได้กี่คะแนน
ได้92คะแนนครับ
92อ่ะเรา
ครับ
ผมได้114ครับ
114
ครับ
ลำดับเหรอโอ้114ก็คือต้นๆเลยได้คะแนนเท่าไหร่
ครับ ประมาณ104ก็ได้ครับ
104คะแนนโอ้สูงมากเรา
ผม900กว่า
900กว่าๆอ๋อ
ครับ900ประมาณ90หรือ80 นะครับจำไม่ได้
อยู่ในตัวจริงด้วย
ครับ
ได้กี่คะแนนครับ
86ครับกามั่วล้วนๆดวง
<laughs> เดี๋ยวก็คือรอบสุดท้ายเราไปสอบพละอะไรเสร็จแล้วก็ลำดับสุดท้ายเราใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ครับแล้ว
ไม่ครับมันจะลดเลื่อนลงมาอยู่ครับ
ตั้งแต่ ผ่านข้อเขียนครับ
ครับอันนี้คือระดับข้อเขียน
อ๋อรอบแรก
ครับรอบแรกครับ
ครับ
รอบแรกโอ้ก็ถือว่าได้อยู่ในตัวจริง
ครับ
คะแนนสูงมากเลย แล้วเรามีวิธีการเตรียมตัวสอบยังไงเอาเราก่อน
ผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้จะสอบทางนี้โดยตรงนะครับก็เรียนสายครูมานะครับก็
อืม
ก่อนหน้าที่จะสอบตำรวจก็ติวไปสอบครูก่อนนะครับ
ครับ
ก็ติวเองนะครับเรียบทาง YouTube บ้างในกลุ่มเฟซกลุ่มอะไรครับฝึกทำข้อสอบนะครับ มากผมชอบทำเลขนะครับก็เลย เน้นไปที่เลขครับพอดี
อืม
มาเตรียมตัวสอบของตำรวจก็เลย ก็
ลองดู
ก็เลยลองดูครับส่วนมากก็จะได้แต่เลขครับ
ก็ได้ กี่ครั้ง สอบกี่ครั้งครับ
อ่าสอบตำรวจใช่ไหมครับ
ครับ
ก็นี่ครั้งที่สามครับครั้งที่สามครับ
อันนี้ครั้งที่สามอ๋อครั้งที่หนึ่งที่สองก็คือไม่ติดเลย
ครับเพราะว่า ครั้งที่หนึ่งสอบของภาคสามครับไม่ใกล้เลยครับ <laughs> ครั้งที่สองสอบที่ขอนแก่นครับได้สำรองอยู่ครับแต่ว่า
<laughs> สำหรับเดี๋ยวเรียกไม่ถึง
ไม่ได้ไปรายงานตัวเลยครับเพราะว่าช่วงนั้นก็ยังฝึกสอนอยู่ครับ
อ
กำลังจะจบครับแล้วก็เว้นมาเพิ่งมาสอบปีที่แล้วครับ
ืม โอเคครับก็มีโอกาสที่จะเป็นครูหรือว่าจะเป็นตำรวจก็แล้วแต่น้องต่อไปก็ได้เนาะโอเค
ครับ ครับเพราะว่า
ลำดับต่อไปของเรา
ผม
เตรียม
มันจะการสอบจะ มีเป็นสองขั้นนะครับไอ
อืม
วิชาการกับพละ
ครับ
ซึ่งช่วงเช้าถึงบ่ายเนี่ยจะเน้นวิชาการและช่วงเย็นเนี่ยจะไป
หมายถึงเราอ่านหนังสือเองหรือว่าอ๋ออ่านหนังสือเอง
ใช่อ่านหนังสือเองแล้วก็ ผมจะติดตามตามกลุ่มเฟซอะไรเงี้ยมีข้อสอบเก่าๆไหมทำผมก็ลองทำดูในเฟซอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม
ส่วนตกเย็นมาก็ออกกำลังกายไปวิ่งไปอะไรเงี้ย
อืมก็คืออ่านหนังสือเองแล้วก็ออกกำลังกาย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราแหละครับ
ผมการเตรียมตัว
ดูแล้วผมว่า <laughs> มั่วๆนี่ก็คือน่าจะอ่านเองนะใช่ไหม
เขาผมอ่านเองตาม YouTube ดูตามช่องนั้นช่องนี้ครับ
อ่า อืม
ก็มีช่องของพี่ด้วยแหละครับที่ผมเข้าไปศึกษาบ้าง
เออเออรู้จักผมไหมสามคน
ผม
ผมเคยเข้าไปดูครับ
ไม่รู้ ไม่รู้จักแต่ว่าอาจจะเคยดู
ครับ
ผมเคยดูครับผมเคยดูครับแต่ผมไม่รู้จักครับแต่
ผมอาจจะ เคย
อ่าอ่ะ
ผมเคยดูครับ
เคยเข้าไปดูครับแล้วก็มันมีแนวข้อสอบตาม Facebook ตาม
ต่อต่อ ครับ
YouTube ก็อ่านฟังครับ บางทีก็นอนฟังบ้าง <laughs> ทำอะไรบ้าง
ครับผม
แต่การสอบพละนี้ผมจะกำลังใจล้วนๆเลย
อืมก็คือเอาหลักๆแล้วตามบ้านนอกของเราก็คือบ้านนอกก็คือ <laughs> นี่แหละแถวบ้านเรานี่ก็คือยากสุดก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อสอบส่วนพละอะไรไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับอยู่ตามบ้านเราแล้วมันได้วิ่งได้เล่นได้อะไรอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ
เออแล้วคิดว่าเราอยากจะอยู่งานอะไรคิดว่า
ตอนนี้มันยังไม่รู้งานอื่นครับตอนนี้ก็ได้ฝึกแค่ธุรการครับก็คงจะต้องถ้า
อืมเดี๋ยว
ได้
รอรอบหน้าเนาะรอบหน้าอาจจะได้ไปรู้จักกับสายงานที่ตัว
ครับ ครับ
โดยตรงมากกว่านี้
เองอาจจะชอบแต่คิดไว้ว่าน่าจะจบใหม่ๆน่าจะแบบอยากจะเท่ๆไปเลาะไปแบบดูพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย survey เออก็คงจะน่าจะไม่พ้นสายตรวจ
สืบสวน สืบสวน คนสืบ
ครับ
ครับ
สายตรวจหรือว่าสืบสวนอย่างเงี้ยแหละที่ส่วนมากเราได้ไปอยู่เนาะ โอเคถามนิดนึงนะครับเกี่ยวกับวิชาที่ยากๆเนี่ยเรามีวิธีการยังไงกับมัน
ผมไม่ได้ภาษาอังกฤษครับผมก็ งูงูปลาปลาครับก็เดาบ้างมั่วบ้างครับส่วนมากครับ
พอได้ไหม
ผมได้
พอแปลได้
ไม่ไม่ ผมไม่ค่อยได้ศัพท์อะครับผมก็เลยแบบได้มันได้บางคำครับ
อ๋อ ก็คือวิชาที่ไม่ได้ก็คือก็เดาไป
เดาครับเดาผมได้แค่11 คะแนนเองครับภาษาอังกฤษครับ
แล้วก็ ตัดไป อืมแล้วเราล่ะครับ วิชาที่ยาก
วิชาที่กฎหมายที่ยากสุดคือกฎหมายครับ
กฎหมาย
ส่วนตัวไม่ชอบกฎหมายแล้วแบบ
กฎหมายนี่เกี่ยวกับการจำล้วนๆเลยนะ
ใช่มันต้องอ่านจำถ้าอ่านเราอ่านตรงปุ๊บมันคือก็คือได้เลยแต่
ครับ ครับ
วิธีการของผมคือไปโฟกัสวิชาที่เราได้ก่อน
ใช่ใช่ อืม
ส่วนวิชาที่ไม่ได้ก็คือเราลองลงมาเราไปใส่ใจที่วิชาที่เราคิดว่าเราจะได้มากกว่า
อืม อืม อืมอันนี้พี่ก็แชร์เหมือนกันแล้วเราครับ
ครับ
ของผมวิชาที่ยากสุดคือวิชาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
โอ้ที่คล้ายกันเลยนะ
แปลยากด้วย
แล้วเราทำยังไงทีเนี้ย
ผมก็มั่วดีครับ
มั่วดีครับ
<laughs> แล้วเราแบบพยายามไหม
ผมพยายามนะครับดูตอนนั้นผมตอนไปสอบเนี่ยผมได้ยินเขาพูดว่าเหลืออยู่1 ชั่วโมงหูผมดับครับเพราะว่าตอนไปสอบคือมัน
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรครับมันเกรงไปหมด
เก่งกดดันครับ
อืม
กดดันมาก
กดดัน
โอ้
ครับ
ทั้งเวลาด้วยทั้งข้อสอบเยอะด้วยครับ
เป็นเหมือนกัน
อันแต่ที่จริงมันเหลืออยู่3 ชั่วโมงผมเหลือข้อสอบอยู่80ข้อ
อืม
ผมก็เลยมั่วเลยครับมีภาษาไทยคณิตแล้วก็
มั่วเลย
อังกฤษ มั่วสามวิชาครับที่เหลือผมมันเป็นข้อสอบตายตัวคือ
อืม
คอมพิวเตอร์นี่ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆครับ
ครับ
พวก Windows ก็ ข้อสอบล่าสุดก็เป็น Windows 10 ครับแล้วก็
อืม
สั่งไอ้พวกสังคมหรือทั่วไปนี่ก็คือมันออกตายตัวครับแค่พลิกแพลงนิดหน่อย
อืม
อะไรบ้าง
เอาจริงๆแล้วข้อสอบก็ พวกเลขอะไรอย่างนี้มันก็จะคล้ายๆกับเปลี่ยนตัวเลข
มัน ครับมันจะเป็น
เป็นตัวเลขส่วน
ร้อยละปกติครับ
แนวทางเดิมตลอดเลยครับ
อืมแล้วส่วนที่แบบมันจำก็คือเกี่ยวกับน่าจะเป็นกฎหมายคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็
แล้วก็ ภาษาไทยก็ต้องฝึกหน่อยเนาะ
ครับต้องฝึกครับ
ครับ
อืมแล้วพละล่ะเราคิดว่าส่วนไหนยาก
ก็ผมส่วนผมคือคนไม่ออกกำลังกายก็คือวิ่งครับวิ่ง
วิ่งเนาะ
1,000 เมตร
ส่วนมากแล้วคนจะตกอยู่ที่ วิ่งแล้วก็ว่าย
วิ่ง
ว่ายน้ำสองอย่างนี้ครับ
น้ำ วิ่งว่ายน้ำแล้วก็ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือการวิ่งเร็ว
ครับ
กระโดดไกลแล้วก็อะไรนะ
วิ่งเก็บของครับ
เก็บของครับ
วิ่งเก็บของ
วิ่งเก็บของครับ
อันนี้ก็ดีหน่อยเนาะ2 ส่วน 3ที่ให้ผ่าน2
ครับ
ใน 3ไม่ผ่านนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะ ให้น้องๆฝากอะไรเกี่ยวกับน้องๆหรือว่าพี่ๆที่เขากำลังเตรียมตัวสอบเดี๋ยวทีละคนก็ได้
ครับสำหรับ ฝากถึงน้องๆหรือเพื่อนๆที่จะสอบนะครับก็
ครับผม
เตรียมตัว นะครับอย่างน้อย 10% กำลังใจนะครับ 90% นะครับอ่านหนังสือนะครับดู
อืม
ช่องทางฟรีก็มีครับไม่จำเป็นต้องไปติวอย่างเดียวนะครับก็
อืมครับผม
ช่องทางฟรีมีครับถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจนะครับทำได้แน่นอนครับขอบคุณครับ
อืม
สำหรับผมแล้วเหมือนที่พี่อาร์มบอกไว้นะครับคือตั้งใจอ่านหนังสือครับคือคติประจำของผมคือชัยชนะเนี่ยสนิทกับคนที่เตรียมตัวดีมาก่อนเสมอครับ
อืม
ครับ
ดูท่าทางนะคนนี้
ของผมนะครับคือข้อสอบมันก็ตายตัวอยู่แล้วทุกปีทุกปีมันพลิกแพลงกันนิดหน่อยเฉยๆแต่เขาจะวัดกันที่ร่างกายครับ
อืมเพียง
เพราะว่า ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมถึงสอบได้ข้อสอบข้อเขียนเราก็ไม่ได้ไม่ผ่านเหมือนเดิมครับ
อืมก็ตกเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
เอาง่ายๆคือก็คือพยายามแล้วก็ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ครับ
ครับ
อืมเหมือนรุ่นพี่มีการสอบพละอันหนึ่งพี่ได้ติดตัวสำรองสอบมาสี่ครั้ง
ครับ
ติดตัวสำรอง รอบที่สามเล่านิดนึงไม่รู้ว่าไปฟังมาหรือยังรอบที่สาม รับ200แต่สุดท้ายสอบจนเสร็จเรียกสุดท้ายแล้วได้ตกไปลำดับที่201รับแค่สองร้อย
นิดเดียวครับนิดเดียว
เอออยู่นี่เดียวปีต่อมาก็ยังติดตัวสำรองอีกแต่ว่า
ครับ
ตัวสำรองใกล้ๆก็มั่นใจแล้วล่ะว่าคือตัวจริง มันรับ400ก็ได้อยู่ที่441 42 43นี่แหละจำไม่ได้
ครับ
ครับ
ก็เท่ากับตัวจริงเอาง่ายๆก็คือถ้าเทียบอัตราส่วนก็คือถ้า1,000คนเนาะถ้าเราอยู่ที่ ติดตัวติดลำดับที่ 1,000 100 200 300 อย่างนี้
400
ก็เหมือนตัวจริงเลยใช่ครับ
ก็เท่ากับตัวจริงเลยเพราะว่า 1,000 คนก็ไม่รู้ว่าเขามีคุณสมบัติหรือว่าอะไรจะไม่ผ่านบ้าง
ใช่
ครับ
แต่เรามั่นใจแล้วว่าเรามีคุณสมบัติแล้วก็มีความสามารถ มันก็เท่ากับตัวจริงอยู่แล้วเนาะ
ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยที่มาแชร์แล้วก็มาร่วมที่จะทำวิดีโอ YouTube ที่จะแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราน้องๆของเรานะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่กับผมนุชาพาสนุกและน้อง
อาร์มครับ
บังครับ
อาม
จริงครับ
ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้ดีอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแชร์ลง Facebook ของคุณด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับนุชาพาสนุกครับ10 กว่านาทีแล้วเราถ่ายรูป ด้วยเรา
จัดสดพวน